กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์ในช่วง Health Secret by Dr.Orawan ที่คุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลจะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมดูแลทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อทำให้เรานั้นแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรคสิ่งที่คุณหมอแนะนำเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะนอกเหนือจากนี้คุณหมอก็จะมาให้คำแนะนำเรื่องของนวัตกรรมเกี่ยวกับสุขภาพซึ่งถือเป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวที่จะทำให้เรานั้น smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลค่ะมาในสัปดาห์นี้นะคะคุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลจะมาแนะนำถึงวิธีการที่เราจะใช้ต่อสู้กับโควิดรอบใหม่ค่ะจะมีวิธีการดูแลตนเองให้แข็งแรงได้อย่างไรติดตามในรายละเอียดไปด้วยกันเลยในช่วง Health Secret by Dr.Orawan ค่ะ
ค่ะก็จากสถานการณ์ที่เราพักผ่อนช่วงวันหยุดยาวปีใหม่เนี่ยนะคะจะเห็นว่ากลับมาเนี่ยมีคนป่วยด้วยโควิดเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีรวมทั้งโรคติดต่อทางเดินหายใจซึ่งอาจจะไม่ใช่โควิดด้วยนะคะทำให้ตอนนี้ทุกโรงพยาบาลก็ค่อนข้างจะเตียงเต็มหมดแล้วค่ะนะคะ สถานการณ์ของโควิดอันเนี้ยก็จะเกิดขึ้น โดยคนไข้จะมาด้วยมีอาการเช่นมีไข้เหมือนไข้หวัดเนี่ยมีน้ำมูกนะคะมีเจ็บคอ แล้วก็อาจจะบางคนก็จะมีปวดเมื่อยตามตัวซึ่งตรงนี้เบื้องแรกก็คือต้องผ่านการวินิจฉัยก่อนว่าเราเป็นหรือไม่เป็นนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยการตรวจโควิดรอบเดียวบางครั้งเนี่ยเนกาทีฟได้ค่ะหมอเห็นไข้บางท่านเนี่ยต้องตรวจตั้ง 2-3 รอบถึงจะขึ้นนะคะเพราะนั้นก็จึงต้องระวังตัวอยู่ดีว่าไม่แพร่ตอนที่เรามีอาการเนี่ยนะคะก็ก่อนอื่นเลยพอมีไข้อาการปวดเมื่อยตามตัวมีเจ็บคอมีไข้มีน้ำมูกเนี่ยก็ควรจะพบแพทย์หรือว่าตรวจเลือดนะคะเพื่อที่จะแยกว่าเราเป็นแบคทีเรียหรือไวรัสรวมทั้งเดี๋ยวปัจจุบันก็สามารถทำสวอปที่จะตรวจด้วยตัวเองก็ได้ว่าเราเป็นโควิดไหมหรือว่าเราติดโรคไวรัสชนิดอื่นเช่นเป็นไข้หวัดใหญ่อินฟลูเอนซ่า A หรือว่า B หรือว่าอาจจะเป็น RSV ไปจนอาจจะเป็น HMPV ซึ่งกำลังระบาดที่เรียกว่า เป็น Human Meta Pneumonia Virus ซึ่งตัวนี้ทำให้ลงปอดได้เร็วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือให้การวินิจฉัยที่ถูกต้องเพื่อที่จะได้ รับการรักษาที่แม่นยำค่ะซึ่งการรักษาที่แม่นยำเนี่ยจะมียาเฉพาะโรคอย่างไวรัสเองก็จะสามารถแยกได้ว่าเป็นไวรัสที่ให้ยาได้กับไวรัสที่ยังไม่มียารักษาก็ต้องใช้การรักษาตัวเองตามอาการนะคะไวรัสที่ตอนนี้มียาแล้วก็เช่นโควิดเราก็จะใช้ โมโนพิลาเวียนะคะถ้าเป็นอินฟลูเอนซ่าไวรัสเป็นไวรัสเกี่ยวกับไข้หวัดเนี่ยเราก็จะให้เป็นทามิฟลูไวรัสเป็นต้นนะคะนอกเหนือจากนี้ไม่ว่าจะเป็น RSV HMPV หรือไวรัสอื่นๆที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจเนี่ยค่ะต้องการการดูแล ด้วยตนเองค่ะคือพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะแต่ก็จะมีการเสริมเช่นการให้วิตามินซีไม่ว่าจะเป็นการรับประทานหรือดริปรวมถึงการจะวิตามิน D3 ค่ะซึ่งเหล่านี้หมอเคยพูดในหลายๆตอนแล้วว่า ร่างกายเราเนี่ยมีทหารที่จะมาดูแลต่อสู้เชื้อไวรัสของเราที่เรียกว่า NK cell Natural Killer Cell ค่ะเพราะฉะนั้นตรงวิตามินตัววิตามิน D3 นี่จะมาช่วยการสร้าง NK cell แล้วก็อาหารไทยที่เคยเล่าถึงนั้น NK cell ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เราหายจากโรคไวรัสที่ไม่สามารถใช้ยาได้เร็วขึ้นค่ะ